เซอร์จิมไอเดียบรรเจิดอีกแล้ว ล่าสุดหาทางรีดเงินจากแฟนบอลที่ต้องการสิทธิ์ตั๋วปี เรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนสำหรับแฟนบอลแมนยูกับไอเดียสุดแปลกที่สโมสรกำลังคิดจะเอามาใช้ นั่นคือการให้แฟนบอลจ่ายเงินเพื่อสิทธิ์ในการซื้อตั๋วปี ฟังดูแล้วมันชวนให้ขมวดคิ้วใช่ไหมล่ะ เรื่องของเรื่องก็คือแมนยูกำลังวางแผนสร้างสนามใหม่สุดอลังการมูลค่า 2,000 ล้านปอนด์ ความจุ 100,000 ที่นั่ง ออกแบบโดยเซอร์นอร์แมน ฟอสเตอร์ สถาปนิกชื่อดัง ซึ่งแรงบันดาลใจของสนามนี้ก็มาจากที่สโมสรไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐ แล้วได้เห็นสนามเจ๋งๆ ของวงการอเมริกันฟุตบอลอย่าง SoFi Stadium ใน LA หรือ Allegiant Stadium ในลาสเวกัส ที่ทั้งทันสมัย สะอาด และบรรยากาศดีสุดๆ จนผู้บริหารแมนยูตาเป็นประกาย อยากได้สนามแบบนั้นบ้าง ตอนแรกที่ได้ยินก็คิดว่านี่มันเจ๋งนะ สนามใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจาก NFL น่าจะทำให้แฟนบอลได้สัมผัสประสบการณ์ดูบอลที่ยกระดับขึ้น แถมยังอาจช่วยให้แมนยูกลับมามีความยิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งที่ทำให้แฟนๆ เริ่มไม่สบายใจคือข่าวที่ว่า สโมสรกำลังคิดจะนำระบบ Personal Seat Licenses จากวงการ NFL มาใช้ด้วย ซึ่งมันคือการที่แฟนบอลต้องจ่ายเงินก้อนโต อาจสูงถึง 4,000 ล้านปอนด์หรือราวๆ 200,000 บาท เพื่อจองสิทธิ์ในการซื้อตั๋วปีในสนามใหม่ ใช่แล้วครับ คุณต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อสิทธิ์ก่อน แล้วค่อยจ่ายเงินซื้อตั๋วปีอีกที งงในงง ในอังกฤษน่ะ ไม่เคยมีสโมสรไหนทำอะไรแบบนี้มาก่อน มันเหมือนการเอาโมเดลธุรกิจแบบอเมริกันมาใช้แบบดื้อๆ แบบก๊อปปี้วาง โดยไม่สนใจหัวใจของฟุตบอลปีศาจแดงเลย แฟนบอลที่ตามเชียร์ทีมรักมานานนม กลับต้องจ่ายค่าตั๋วแพงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อตามเชียร์ทีมรักของพวกเขา ย้อนไปดูประวัติหน่อย สมัยที่เจ้าของทีมอาร์เซนอลและสเปอร์ ไปดู NFL ในอเมริกาเมื่อหลายสิบปีก่อน เขาได้แรงบันดาลใจเรื่องสนามที่ทันสมัย สะอาด และเป็นมิตรกับแฟนๆ ซึ่งก็นำมาสู่การพัฒนาพรีเมียร์ลีกให้กลายเป็นลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่ตอนนั้นมันคือการยกระดับประสบการณ์ของแฟนบอล ไม่ใช่การรีดเงินจากกระเป๋าแฟนบอลแบบที่แมนยูกำลังคิดจะทำ ยิ่งไปกว่านั้น ตั้งแต่ตระกูลเกเซอร์เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรในปี 2005 แฟนๆ ก็รู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบมาตลอด ตั๋วแพงขึ้นเรื่อยๆ แต่โอลด์แทฟฟอร์ดกลับแทบไม่ได้รับการปรับปรุงเลย ฟอร์มของทีมก็ย่ำแย่ จนสนามที่เคยเต็มไปด้วยมนต์ขลัง โดนล้อเลียนจากแฟนบอลทีมอื่นว่าโอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาใครมาก็สบายตัว พอมาถึงยุคเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาถือหุ้นบางส่วนในปี 2024 ไอเราก็นึกว่าจะดีนะ เพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นแฟนตัวยงของปีศาจแดงมานาน ก็น่าจะเข้าใจหัวอกแฟนบอลด้วยกัน แต่สถานการณ์ก็ยิ่งแย่ลงไปอีก เขายกเลิกส่วนลดตั๋วกับเด็กและผู้สูงอายุ แถมยังย้ายที่นั่งของแฟนบอลที่ดูบอลในอัฒจันทร์เซอร์บอบบี้ชาลตันมากกว่า 25 ปี เพื่อเปลี่ยนเป็นที่นั่ง VIP ซะงั้น ล่าสุดยังขึ้นราคาตั๋วปีอีก 5%และตั๋วแมตช์เดย์บางนัดอาจแพงถึง 97 ปอนด์ กลุ่มแฟนบอลอย่าง The 1958 ที่เคยจัดประท้วงตระกูลเกเซอร์ ก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว เขาบอกว่าไอเดีย PSL จะทำให้แฟนบอลรุ่นเก่า และแฟนบอลรุ่นใหม่ที่เป็นคนท้องถิ่น หรือฐานะไม่ร่ำรวย ถูกผลักออกจากทีมรักของพวกเขา มันคือการทำลายรากเหง้าของฟุตบอลที่มาจากชนชั้นแรงงาน และเปลี่ยนให้กลายเป็นกีฬาของคนรวย คนมีกะตังเท่านั้น ในอเมริกา ระบบ PSL อาจจะเวิร์กเพราะแฟนกีฬาที่นั่นยอมรับวัฒนธรรมแบบนี้ หลายทีมใน NSL ก็ทำตาม แต่ในอังกฤษฟุตบอลมันไม่ใช่แค่กีฬา มันคือความรัก ความผูกพัน และประเพณี การเอาระบบแบบนี้มาใช้โดยไม่คำนึงถึงบริบท ผมว่ามันคือหายนะที่รออยู่แน่ๆ ตอนนี้แฟนบอลปีศาจแดงก็ได้แต่หวังว่าเซอร์จิมจะละทิ้งความเป็นนักธุรกิจไปบ้าง แล้วกลับมาสวมหัวใจของแฟนปีศาจแดงให้เต็มดวงอีกครั้ง แล้วโยนทิ้งไอเดียดังกล่าวไป เพื่อให้แมนยูไนเต็ดยังคงเป็นสโมสรที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงต่อไปตลอดกาล